สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ กับสีดอบิ๊กกี้นะคะ ไอ้หนุ่มหน้าฝรั่งรูปหล่อนะคะ ลึกเอ้ยลึกได้ละเลื่อน เอาจุงกะนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆทท่านเลยนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญสู่ครอบครัวบิ๊กกี้นะคะ วันนี้มานะคะ ยามเย็นนะคะ อากาศดีดีนะคะ ไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะสีดอบิ๊กกี้ทานต้นกล้วยกันนะคะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ อ่าฮะ มันคนกระบอยมวยเนี่ยยี่ ตรงคือเจ้เต ก็ต้องเดินมุนมาจ้ะเนาะ เนี่ยกันประวาจี ยี่นี่อะไร
เยอะ นี่คือในคันหรือว่า
อ่ะอ่ะ วันนี้จะไปบ้านสมหวังกันนะคะ เมื่อวานนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่อิสรีนะคะ ได้ มอบคะแนนให้กับนะคะ คุณยายพังสมหวังนะคะ ก็จะเอาคะแนนมามอบให้พังสมหวังนะคะ ที่คุณแม่อิสรีได้มอบมานะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อิสรีมากๆเลยนะคะ ที่แวะเมตตานะคะป้อนผลไม้นะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้สีดอบิ๊กกี้นะคะ นี่นะคะพังสมหวังถึงแล้วนะคะ อาลาพ่ออยู่ไหม พี่แต้มสแตม พ่ออยู่ไหมลูก พ่ออยู่ไหนครับ โอ้เนี่ยพ่อมาพอดีเลย พ่อควานมาพอดีเลยนะคะ ก็คุณแม่อิสรีได้มอบนะคะได้มอบคะแนนให้นะคะ พังสมหวังนะคะแปดร้อยคะแนนนะคะ แม่ควานสีดอบิกี้ก็ได้นำมาให้แล้วนะคะ นี่นะคะสาวสมหวังนะคะพ่อควานไปตัดหญ้ามาไปตัดมาจากไหนนี่
ข้างถนนครับ
อ๋อพ่อควานตัดทางถนนนะคะ
นั่นนั่น กี่กี่มือนะบ่ จะเอากี่มือเลย
เตะก็เธอคลิปเอากี่เลย กี่โมงเราพอแต่ถ้าไปอันนี้เป็นไรวิดีโอเด็กเนี่ยไปจบคลิป
อันนี้อันนี้อัดวิดีโอบ่
เออ จบคลิป อ้าว อันนี้แม่ควาน
อยู่จริง อยู่จริงเจอเลย
<laughs> ไปเจาเลย
ที่เจ้าเมียนเมียนลายเมียนโอจีเผา
เต้มันมีเต้ก็คือตอนตอนยุบเราเรียกเองพยิงไล่กี่กังโจมาวะ
แต่อันนี้มันโอ้มาเจอกี่มือจริง
เออไปเจาะกี่มือเจ้า เออเออ ก็คะแนนที่คุณแม่มอบมานะคะเดี๋ยวพ่อควานนะคะพ่อควานก็ จะนำผลไม้นะคะ ก็จัดอาเจียทมตัวเลย กะทำท่าจัดอาเจียทมตัวเลย นี่นะคะพังสมหวังนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ สาวสวยนะคะแฟนของซีดอบิกกี้นะคะแฟนของบาวกี้นะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ กับสาวสมหวังนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อิสรีนะคะที่มอบคะแนนนะคะให้กับ สาวสมหวังเด้อนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เออทำท่าใจเจริญเจริญตัวซื้อจะหน่อย โอ้ยมือเจริญเจริญซื้อ นี่นะคะ คุณแม่คะนี่ค่ะพ่อควานนะคะ เตรียมแล้วนะคะ ผลไม้ที่คุณแม่มอบคะแนนเข้ามานะคะ
อ่ะคะแนนคะแนนผม
อืมแปดร้อยคะแนนนะคะ อ้าวพ่อควาน
โอ้ยโอ้ยแม่การการแสดงกับมุมโอ้ยกับบ้านเสริม เออเนาะเดี๋ยวเต้
<laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยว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 แม่ควานบาวกี้ไปมอบให้ของ
เยมือแล้ว เฮ้ย
อ่าอันนี้คะแนนของแม่อิสรีเด้อ
ครับ
โอ้ยเอาโอ้ยปวดจุด จ้า
ครับนะครับผมอ่ากับขอบพระคุณคุณแม่เอ็กอิสรี
คุณแม่อิสรี
อิสรีเนาะ
อืม
ครับคุณแม่อิสรีนะครับผมที่ อ่าเมตตาป้อนอาหารช้างนะครับผมเข้ามาเลี้ยงนะครับช้างตกงานนะครับผม กับขอบพระคุณนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำร่ำรวยๆครับ นะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับคุณแม่ครับผมครับขอบพระคุณมากๆครับ
จ้า
ครับ
ก็ พ่อควานก็ทำการป้อนแล้วนะคะ คุณแม่อิสรีจ๋านะคะ ก็คะแนนที่คุณแม่มอบมานะคะ แม่ควานของซีดอบิกกี้ก็ได้นำมาให้แล้วนะคะแปดร้อยคะแนนนะคะ ถ้าคุณแม่นะคะว่างก็แวะเข้ามาได้นะคะ เมตตาได้นะคะ สาวสมหวังนะคะ ก็อยู่กับบิกกี้ตลอดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ อืมก็อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ ไปผูกด้วยกันนะคะ สาวสมหวังเป็นเป็นช้างที่สวยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ดูสิหุ่นเขานะคะ หุ่น firm มากเลยนะคะ อืม พ่อควานก็ทำการป้อนแล้วนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะลงคลิปให้คุณแม่ไว้ดูนะคะ พ่อควานก็กำลังมาจาก จากตัดหญ้าพอดีเนาะ
ครับผม
อืม สมหวังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
นานๆจะได้กิน
เออ พ่อควานว่านานๆจะได้กินทีนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่อิสรีอีกครั้งนะคะ คุณแม่นะคะ ที่แวะเมตตานะคะ ซีดอบิกกี้กับสาวสมหวังนะคะกราบขอบพระคุณสูงๆเลยนะคะ ขอให้บารมีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ บารมีโคจสารนะคะ ของบารมีพระครูประกรรมของซีดอบิกกี้ของสาวสมหวังนะคะ จงปกปักรักษาคุณแม่อิสรีนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดการสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คุณแม่อิสรีจ๋านะคะ ก็เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะ ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองนะคะ การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ การเงินมั่งคั่งเป็นอภิมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้านะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ คุณแม่อิสรีจ๋านะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่แวะเมตตานะคะซีดอบิกกี้กับสาวสมหวังนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แม่ควานก็ขอลงไลฟ์แล้วนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้านะคะเอาพ่อควาน
ครับ
จ้า